ก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผมกับ ช่วงเย็นนะ วันนี้เย็นวันอังคาร เนาะที่ 29 ก็ มาดูลาวพัฒนานะลาวพัฒนารอบที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะ สูตรนี้เข้าอย่างละตัวอีกแล้วนะครับเข้า 2 เข้า 7 นะครับ ก็ เสียดาย 27 29 47 อะไรนี้ไม่มาเด่นจันทร์รอบที่แล้วหลุดนะครับ ส่วนแต้มล่างก็หลุดเนาะก็มีตัวหลุดตรงนี้ แล้วก็หลักร้อยเข้าที่ 7 นะครับเนาะเลขตารางนะ เลขตารางรอบที่แล้วผ่านไหม นะสูตรนี้จะตามต่อหรือจะยังไงก็มาดูกันต่อรอบนี้นะถ้าหลุดแล้วมาอย่างละนี้อย่างละตัวอย่างนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสูตรจับใหม่นะครับ หลังจากที่เดินดีมา รอบที่แล้ว 3 ตัว <laughs> เนาะก็หลักร้อยผมเน้นตัวเดียวเนาะก็ฟันจริงนะผมฟันที่7นะร้อยผมเน้น7ตัวเดียวฟันโช 7เน้นที่สุดนะเพราะมันชนแล้วก็ชนคี่ด้วยอ่ะรอบนี้ก็จับตามองที่ร้อยอีกทีหนึ่งนะรอบที่แล้วผมให้100 6 7 8นะครับฟันที่7เพราะว่ามันชนที่เลขคี่ก็คือเลข7ตัวเดียวนะ ไม่ใช่เลขคู่นะครับถ้าเลขคู่ก็ต้อง6 8ทีนี้ไปชนที่เลขคี่ก็ตามเป้านะครับเลข7มาเต็มๆแต่เสียดาย3ตัวนะครับ7 4 7 7 4 9 7 2 9 7 2 7มาแค่2ตัวนะครับ72นี่ไม่มี0นะครับ729ซึ่งสูตรที่เราทำได้มัน29 27นะครับ729 720มาทุก7นะ2 <laughs> มาทุก7นะครับแต่ไม่มี0นะรอบที่แล้วผมไม่ได้ใส่0เลยก็0ไม่เด่นโอ้เสียดาย0มาเต็มๆนะครับเนาะ ก็มาตรงนี้7หลักร้อยมาถูกทางแล้วเนาะ คุณนาตาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะท่าน <laughs> อาจารย์เสียดายค่ะเล่น7เหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้รูดมาคุณกุ้งสวัสดีค่ะแอดสวัสดีค่ะเอ้ยเมื่อกี้นอยบนออกอะไร นอยบนเข้าไหม ผมไม่ลุ้นนอยบนนะยังไม่ได้ดูเลยแต่เห็นข้างล่างออก21ถ้านอยบนเราปังอีกก็โอเคนะนอยนะนอยปกเนาะก็วันนี้ผมให้8กับ9นะครับ นอยบนจะมาหรือเปล่าล่างไม่มาแล้วเมื่อกี้ คุณทิพิมลบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนคุณกุ้งอ่ะคุณวาสนาลาวันพุธเด่น90วันพุธวันนี้ก็ยากเหมือนกันไม่ถูกเลยพังนี้558 558เอาเข้านี่นาเนาะงั้น คุณปอนสวัสดีครับอาจารย์ปกติ582โอเคนะครับแสดงว่านอยปกเราผ่านนะครับเนาะ ถ้าออกมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวเน้นแต่ก็อยู่ในชุดที่ผมจับให้นะ หน่อยปกหน่อยปกใครตามหน่อยปกวันเมื่อวานนี้เกือบแตก3ตัวก็มาบนล่างนะครับเมื่อวานเอ้ยวันนี้มาตัวรองเฮ้ย5885นะครับอาจจะ ไม่ได้เน้นไปเน้นที่84แทนนะโอ้ยมองดู84นึกว่าจะมาชุดนี้นะครับไม่มาอ่ะ85ตัวรองนะครับ85แต่ก็ยังมานะครับไม่หลุดนะตรงนี้ผมเน้นอยู่นะ85งั้นน้อยเราผ่านนะครับปกติอ้าวเจาะเพิ่มก็ผ่านเหมือนกันงั้น ไปนี้ใครตามปกวันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับปกเด่น89ก็มี85อยู่นะครับ มาดูลาวดีกว่าปก ทำไมมันไม่เดินดีเหมือนฮานอยเนี่ย <laughs> รอบที่แล้วมันหลุด นะครับก็สูตรมาอย่างละตัวมันไม่มา72นะครับถ้ามันมา72นี่ปังเลยนะผมเน้น7แบบ4กับ7แต่4ไม่มาเลยนะครับก็ไปเข้าที่ล่างตรงหลักร้อยเนี่ยที่ผมเน้นแบบสุดๆเลยนะครับ เห็นบนก็ไปเข้าที่7นี่แหละหลักร้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ย แต้มไม่ถึงนะครับไม่ถึง2ที่จริงเขาน่าจะออก72นะ <laughs> ทำไมถึงไม่ใช่ นะ <laughs> แล้วก็ ไหน มาตามกันรอบนี้นะ จะไปยังไงต่อนะลองดูพิจารณาสูตรนี้ต่อนะครับว่าจะมาไหมแล้วก็เด่นพุธกับหลักร้อยวันนี้ผมปล่อยหลักร้อยให้เลยแต่พรุ่งนี้ค่อยเน้นตัวเดียวนะให้หลักร้อยพรุ่งนี้ผมค่อยเน้นให้นะครับว่าเน้นอะไรวันนี้ผมปล่อยไอ้ตัวที่ชนหลักร้อยให้ก่อน หลักร้อยตัดจาก5ตัวเหลือ3ตัววันนี้นะครับตัดจาก5ตัวเหลือ3ตัวนะสำหรับสูตรหลักร้อยเนาะใครอยากได้หลักร้อยวันนี้ลองเอาพิจารณาดูก่อนก็น่าจะติดที่ล่างนะครับ สวัสดีค่ะแอดภาวดี58ค่ะโอเคเชฟรีบอกสวัสดีค่ะ สมพงษ์นะครับ558โอเคนะครับวันนี้น่าจะมาแค่บนนะครับ เมื่อวานเราฟาดบนล่าง หน่อยช่วงหลังนี้ก็จับทาง เริ่มจับทางได้แล้วนะสูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้นะมา2งวดติดก็คือ มาสูตรละตัวนะครับรอบที่แล้วมา2สูตร1 7สูตร1สูตรละตัวรอบนี้มันจะเป็นยังไง ตรงนี้นะครับก็คือแสนบวกด้วย10บนบวกด้วย9นะครับ4บวก9เป็น13อีกแล้วครับท่าน <laughs> หรือเขาจะมาจริงๆรอบนี้นะอีกแล้วครับท่านรอบที่แล้วผมบอกแล้วว่า3เป็นตัวเลขที่ผม ระแวงก็ยังไม่มานะครับก็ยังเป็น2อยู่นะครับ รอบที่แล้วผมก็ระแวงนะก็คือมันติดอยู่ในสูตรไม่กล้าตัดออก ไปเบียดเบียนตัวอื่นหมดเลยนะโอ้โหเซ็งเป็ดนะครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับท่านไอตัวไหนเกลียดยิ่งมานะครับเลข3หรือรอบนี้มันจะถึงเวลาเข้ามาสักทีอันสูตรนี้แหละสูตรที่2ที่รอบแล้วก็มาที่เลข7นะครับ หมื่นบวกร้อย 6บวก7เป็น13ยิ่งห้ามยิ่งยุนะครับ รอบนี้นะครับชนกันที่3 4 5แล้วก็เลขไอ้ที่ยังไม่มาสักทีก็คือมันจะมากี่โมงนะครับ ทานถามอยู่ว่า3จะมากี่โมงจะมารอบนี้หรือเปล่า ชน3 4 5หรือมันจะมาแล้วนะชน3 4 5แต่ถ้าจับ คู่นะครับก็3 3 3 4 3 5มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยสูตรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> 4 3 4 4เบิ้ลอย่างเดียวเลย4 5 5 3 5 4 5 5โอ้โห3มาอีกแล้วจะตัดทิ้งหรือจะยังไงเนี่ย <laughs> 3ส่วนเด่นพุธนะครับรอบที่แล้วบทเด่นพุธก็เข้านะรอบที่แล้วเด่นพุธน่าจะเป็น148หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเด่นพุธรอบที่แล้วได้148นะครับก็เข้า81นะครับเข้า81ล่างครับรอบที่แล้วมา81ล่างนะครับสำหรับชุดเด่นวันพุธเด่นวันพุธรอบนี้นะครับเข้าเด่นไปที่703ครับมี3ติดครับ <laughs> 703มี3ติดครับถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ3ชนนะครับ เด่นวันพุธรอบที่แล้วมา2ตัวนะครับรอบที่แล้วผมให้814 148นะครับก็มาที่81รอบนี้703 70ออกไปแล้วนะครับ73รอบนี้ถึงเวลาเข้ามาหรือเปล่าหรือจะมา03 <laughs> 02และ03อ้าวออก3ตัวนี้เลยหรือเปล่าเฮ้ยจะบอกว่าหลักร้อยผมได้7เองนะเดี๋ยวเราดูหลักร้อยนะ หลักร้อยรอบนี้นะครับ ชนไหม ขอดูหลักร้อยนิดนึงนะ ร้อยบน8งวดผิด1งวด รอบนี้นะครับ2สูตรไม่ชนแต่สูตรที่เดินดีหลักร้อย รอบนี้2สูตรไม่ชนนะ มันได้ตัวนี้นะครับ3ตัวหลักร้อยผม6 7 8 9 0ก็คือชุดเด่นล่างอ่ะร้อย เด่นล่างนะครับ มันได้เด่นไปที่มันใช่ไหมเนี่ยใช่ดิ เลขต่ำอ่ะ1 2 3ครับหลักร้อย3ตัว พรุ่งนี้ผมจะเน้นอะไรให้ก็รอดูนะครับ ผมให้หลักร้อยไว้3ตัว อ่ะที่สูตรที่เดินมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมี3ที่ชนอีกแล้วรอบนี้นะครับชนเด่นพุธด้วยนะครับ703หลักร้อย1 2 3หรือมันจะมาเลขต่ำจริงๆนะครับรอบนี้1 2 3นะใครคิดว่ามันจะมาเด่นล่างก็ตัวไหนก็นี้เลยครับ1 2 3นะถ้าสูตรไม่หลุดนะรอบที่แล้วสูตรที่ได้นะมันคือ6 7 8พอผมไปจับชนกับสูตรเก่ามัน สูตรเก่ามัน5ตัวมันชน6 7 8แต่รอบนี้มันไม่ชนแต่ก็มองว่า1 2 3น่าจะมา ที่หลักร้อยได้ครับรอบนี้1 2 3ทีนี้ผมจะเน้นคู่หรือเน้นคี่นะครับถ้าเน้นคู่ง่ายมากเลยตัวเดียวนะครับ ถ้าออกเลขคู่ผมฟันให้2ตัวเดียวแต่ถ้าออกเลขคี่ มันจะเหลือ2ตัวนะครับสำหรับหลักร้อยนะรอดูผมฟันพรุ่งนี้ว่าผมจะฟันอะไร เนาะหลักร้อย เด่นอะไรเนี่ยผมคัดให้เหลือ3ตัวแล้วนะ1 2 3นะรอบนี้ก็มีสิทธิ์มาครับ แป๊บนึงนะเสียงดังรถ โอเคเดี๋ยวรอรถเงียบอีกนิดนึงนะครับ รอเสียงเขาเงียบนิดนึง ขอดูคอมเมนต์นะ เลขจะเบิ้ลไหมคะแอด วันพุธเลขจะเบิ้ลไหมสุภูมิรัตน์เด่น4แมลงครับอาจารย์4147สวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดีครับอาจารย์ผมว่ามา5775จะชน2สูตรครับเมื่อวานก็2สูตรก็02โอ้โห จะเบิ้ลไหมเหรอเดี๋ยวดูจากตัวเลขที่จับเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้คือเบิ้ล แต่ตอนนี้คือ ทำไม3ชนกันอีกแล้วอ่ะชนเยอะเหลือเกินเนี่ย3ทั้ง4สูตรนี่มี3หมดเลยเนาะ3 4 5 3 4 5เด่นวันพุธผมยังติด3มานะครับ703 100ผมยังมี1 2 3ติดมานะครับ หลักร้อยถ้าคู่คี่ผมเดินต่อนะรอบที่แล้วผมได้ รอบที่แล้ว2สูตรผมชนที่6 7 8นะผมฟันให้6 7 8ล่างแล้วก็ฟันเลขคี่ ว่ามันได้ที่เลขคี่เนาะก็ได้เลข7นะครับตัวเดียวแต่รอบนี้ก็รอลุ้นเลยถ้าเป็นเลขคู่คือ2อย่างเดียวหลักร้อยแต่ถ้าเป็นเลขคี่จะตกที่1กับ3นะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยผมวางไว้ที่1 2 3เหลือแค่นี้นะครับเอาหลักร้อยไปดูแบบ หวานๆไปก่อนนะครับ <laughs> หลักร้อยก็คือ1 2 3นะครับจะฟันอะไรให้1 2 3ครับ3ตัวนี้จับที่หลักร้อยส่วนแต้มล่างงวดจะหลังจากที่เดินดีงวดที่แล้วหลุดแต่รอบนี้มันชนที่8901ครับแต้มล่าง8901ครับ8901ก็จะมี53แต้ม8แต้ม9แต้ม0 8แต้ม9แต้ม8 3553ตัวเดียวกันนะครับ ชนนะ43ก็ตัวเดียวกันนะรอบนี้ก็รู้สึกว่าตัวเลข ถ้ามันชนอ่ะส่วนมากมันชอบมานะก็คือ มันจะมายังไง3 4 5คิดว่าน่าจะมีนะครับ คิดว่า3 4 5น่าจะมีครับชน2สูตรนะรอบที่แล้วก็2สูตรนี้เขายังไม่หลุดนะ ถ้าถือเลขเด่นนะคือถ้ายึดเป็นเลขเด่นน่ะ2สูตรนี้เขายังไม่หลุดนะครับไปทำดูได้นะ ก็ ค่อนข้างสถิติค่อนข้างที่จะเดินดีอยู่ว่าตัวเด่นเขาจะมานะ3 4 5เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ3 4 5น่ามอง เพราะฉะนั้น3 4 5หรือจะถึงเวลาที่3จะ โผล่มาสักที ตัวละ10ได้กำไรอยู่ค่ะคุณสมพงษ์รูดหมดเลยค่ะรูด3ค่ะเลขจะเบิ้ลไหมคะ รูด3ค่ะอุ้ยระแวง3ใช่ไหมเหมือนรอบที่แล้วที่ผมบอกว่าผมกลัว3มาแต่ก็ไม่กล้าฟันธงนะผมไม่ให้3เป็นตัวเด่นมากให้เป็นตัวรองเพราะมันยังไม่โผล่แต่รอบนี้ก็โอ้โหดูเด่นพุธผมแล้วรอบที่แล้วมา2ตัวนะ18ไอ้รอบนี้มันจะมา73ได้ไหม03ได้ไหม ถ้า03ถ้า3มาที่100เนาะ มันก็ต้องเป็น03ล่างอะหรือจะเป็นตัวนี้2ไม่มีนะให้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอะ ถ้า2กับ1มามันจะน่าจะอยู่ที่ อะไรมันก็ต้องเอาอะไรมาประกบกับ1กับ2เนี่ยแต่ถ้ามองที่เลข3มันก็มีแค่33 34 35 43 53คิดว่าน่าจะมานะ3 4 5ชนขนาดนี้เนาะ ยากนิดหนึ่ง ยากนิดหนึ่ง แต่ยังไงจะจับให้เข้านะครับสายเหนื่อยนะสายเหนื่อย รอบที่แล้วเรารอดที่7นะครับสายเหนื่อยผมรอดที่7แต่ไม่มี70นะครับในตารางผมก็ไม่มี70นะมีแค่7กับ2 6 4 0 4ไป ลงล่างชุด6ตัวแทนนะครับ46ซึ่งไม่ได้จับให้ผมให้แต่47เนาะผมชอบตรงเนี้ยประมาณเนี้ย รอบที่แล้ว4หลุดนะครับมาที่7 7 7ผ่าน อันนี้หลุด อ่ะไกด์3ตัวก็อยู่ประมาณเนี้ย เลขติดบน เลขติดบนมี258ไม่แน่นะ258 100เลขไกด์เลขติดบนรอบที่แล้วผมเข้านะหลังจากที่งวดก่อนมันหลุดแต่รอบที่แล้วเลขติดบนผมเข้าอยู่เข้าเลข2นะครับ มันเข้าเลข2ทีนี้ถ้าเลขติดบน เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่า ถ้าให้ปุ๊บคนมองเห็นเลยน่าจะมาเลขนี้ 258มี5ว่ะ ผมว่าตัวเลขเขาจะออกไปทางรัฐบาลไทยหรือเปล่า นะเพราะว่ารัฐบาลไทยจะออกวันที่2เนาะ วันเลขเขาก็น่าจะ รอบที่แล้วผมก็เน้นส่งผมก็ลุ้น7อยู่นะครับคิดว่า7น่า จะโผล่มาติดมาได้อะก็โอเคอยู่เพราะว่ามันชน รอบนี้รอดูอีกทีพรุ่งนี้คุณอาตาบอก71 72 73ล่าง กัน11ค่ะโอเคสวัสดีครับอาจารย์นันคุณอเนกบอก41 47 147 149 41 47กันเป็น44โอ้ยอย่างเงี้ยมัก4นะครับ คุณอเนกบอกจัด4อย่างเดียวเลยนะครับ41 47หน้าตาบอกชอบ7เหมือนกัน71 72 73อ่ะคิดว่า7ยังเดินนะ <laughs> ไอ้รอบนี้ถ้ามานะมันเหมือนไอ้รอบนั้นที่มันออกอะไรอะผมจับแล้วตัวมันน้อยก็คือไอ้2011ไอ้รอบนั้นมันมาทั้งบนทั้งล่างนะคือผมมองแล้วตัวเลขเหมือนไม่น่าจะมาแต่มันมาไอ้รอบไหนที่แบบคิดว่าจะมามันดันไม่มา แต่อย่างไอ้รอบเนี้ยเนี่ยตัวเลขมันน่ามามากเลยนะ47 48 49นะแต่คนชอบมากเลย49อะไร47เนี่ยมันดันไม่มานะ เนี่ยเลขมันสวยอะแต่มันไม่มา47 48 49 27 28 29 37 38 39ซึ่งไอ้ตัว3เนี่ย ตัวแปรสำคัญเลยเมื่อคือ <laughs> มันเหมือนจะโผล่มา รอบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับถ้า3มาวันนี้ผมว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับเพราะว่า ดูจากสูตรที่มันชนกัน4สูตร3ตัวเดียวนี่โอ้โหฟาดไป4สูตรเลย เอากำลังเขาแรงขนาดนี้ น่าจะผ่านหรือเปล่า <laughs> อุตส่าห์มาติดทั้ง4สูตรเนาะ เด่นวันพุธยังมาติดอีกอ่ะ703แน่ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่เลย ชุด4ตัวนี้คุณธนพลบอก4730 4730นี่ก็มาตัวนี้เลยนะ3ตัวนี้เลย หวยลาวพรุ่งนี้ มี9 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ <laughs> ลักษณะ ชอบ34ตรงกับอายุค่ะ <laughs> ถ้า730ก็ตัวนี้เลยนะเข้ากับเด่นพุธหมดเลยนะครับ แต่คิดว่า3 4 5ต้องมีติดแหละตัวไหนจะเด่นแค่นั้นครับ ถ้ามานี่ก็จบ มานี่ก็จบ น่ามองนะอันนี้ก็มี3เนี่ยร้อย0347เห็นไหม คุณ 6 7 3 1 4 9นะครับ9จะมีไหมพรุ่งนี้9เหรอ คือถ้าให้ผมดูนะ9นะตอนนี้ ทำสูตรขึ้นมา วิแต่รอบนี้น่ามองในตัวนี้จริงนะ น่ามองนะครับน่ามองชุดนี้นะผมว่าติด อ่ะ3 4 5ต้องมีอ่ะ มันชนกับสูตรอื่นด้วยอ่ะ ทีนี้9 แต้ม2ตัวบน ชน3 4 5 9มีสิทธิ์ไหม พอได้ครับก็พอได้ครับ9ก็มีสิทธิ์มีอยู่7 8 9มีอยู่ มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ เพราะว่ามันติดมาด้วยในสูตรมีครับ แต่จะเด่นหรือเปล่า ค่อยว่ากัน สำหรับ9เดี๋ยวผมจะลงอะไรให้ดูอีกอะ เลขติดบนนะงวดที่แล้วเขาเข้านะ เอาเลขติดบน582เอาเลขติดบนไปดูพิจารณาอีกทีหนึ่งก็ได้มี5มี8มี2รอบที่แล้วเข้าเลข2ครับ หลักหน่วยอ่ะ เลขติดบน รอบที่แล้วผมไม่ได้ลงให้ คือถ้าผมเพิ่มลงให้มันก็จะติดอยู่ ก็ ติดที่เลข2รอบนี้ก็มี5มี8มี2หลักร้อยมีแค่นี้ ผมให้แค่นี้หลักร้อยรอบนี้ตัดเหลือ3ตัวนี้แหละ นะครับ ไม่เพิ่ม ปกติมาตามนัด58ตัวเน้นของแอด58 21สวัสดี ค่ะสวัสดีอาจารย์รานคุณสมศักดิ์วันนี้จ้าแอดที่พี่รู้7เอาไว้ขอบคุณค่ะ ลาวพัฒนาเป็นเลขดับของ3ลาวพัฒนาเป็นเลขดับ ของเดือนนี้ครับอาจารย์ไม่น่าไม่โผล่เลย เนาะก็ไม่ยอมโผล่มาสักทีนะครับ พรุ่งนี้เรารอรุ้นสายเหนื่อยก็แล้วกันสายเหนื่อยผมจะรอดไหม <laughs> จะรอดอีกไหมนะครับ ก็พอมองเห็นตัวเลขแล้วล่ะตอนนี้ผมพอมองออกตัวเลขแล้วล่ะ ว่าน่าจะไป ลักษณะยังไงนะ ผมรอดู น้อยรอบสุดท้ายนิดนึงนะครับอาจจะชัดเจนขึ้น นะ โอเค สำหรับวันนี้เนาะ ก็นำข้อมูลนี้ไปดูทางก็แล้วกันนะครับสำหรับหลักร้อย1 2 3เลขติดบนมี582ส่วนเด่นวันพุธ703นะครับเด่นพุธ703รอบที่แล้วมา81นะเลยนะรอบนี้ก็70ออกไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยว7303 <laughs> เป็นง่ายๆนะครับจับตรงนี้เลย อ่ะโอเคท้ายสุดนะครับ ท้ายสุดนะ ก็มีนะครับ มี ผลิตภัณฑ์นะครับมาแนะนำนะขอ แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยก็เป็นยาสีฟันนะครับก็คือไทยสมาย SP10 นะครับนี่ตัวนี้ก็จะใครที่มีปัญหาเรื่อง กลิ่นปาก กินกาแฟคราบบุหรี่สูบบุหรี่ฟันเหลืองนะครับตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็ จะ เนาะ ตัวเนี้ย ใช้ไปนานๆ ฟันขาวขึ้นนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่มองหายาสีฟันนะ ลดกลิ่นปากนะครับช่วยบำรุงเหงือกนะตัวนี้ใช้ดีตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ลิงก์ กดที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ได้ครับผมแปะไว้อยู่ที่ในคลิปนะครับก็กดเข้าไปนะช่วงนี้เขาจะมีโปรโมชั่นนะครับก็คือถ้าเป็น หลอดเดียวนะครับก็คือ99บาทนะ แต่ถ้า2หลอดนะครับสั่งคู่ตก159บาทเองนะครับ159บาทคุ้มมากนะครับผมซื้อมาใช้แล้วก็ลองใช้ดูแล้วผมโอเคใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่า เนาะกลิ่นปากเรื่องอะไรก็ เนาะ มันช่วย ลดทั้งกลิ่นปากทั้งใครที่เสียวฟันนะครับตัวนี้จะช่วยได้นะครับเนาะ การเสียวฟันก็จะหายไปนะแล้วก็ ใช้ไปนานๆ นะมันก็ช่วย ในการขัดสีฟัน ให้ขาวขึ้นนะครับ SP10 นะครับใครที่ชอบดื่มกาแฟหรือว่าสูบบุหรี่ก็ช่วยได้นะครับ SP10 เนี่ยหลอด100กรัม100กรัมนะครับเนาะหลอด100กรัมก็อยู่ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ นะใครที่ สนใจก็ลิงก์ผลิตภัณฑ์ผมแปะไว้นะครับนะได้นะครับซื้อตอนนี้ก็คือหลอดเดียว99แต่ถ้า2หลอด159นะครับผม สนใจได้นะครับโอเค อาจารย์อย่าทิ้งเลข0นะครับอาจจะยังอยู่นะครับ40 41 49 47โอเคก็อาจจะมีนะครับเห็นไหม จุดธูปได้403ค่ะ <laughs> ออกตัวนี้ไม่แน่นะครับ สวัสดี นะก็ถ้ามา03 02แล้วมา03เขาเคยทำอยู่นะครับก็ไม่แน่อยู่เด้อนี่ <laughs> ไม่แน่อยู่เด้อนี่3อาจจะถึงเวลาเข้ามานะครับ นะ อาจจะถึงเนาะก็ดูจากที่ชนแล้วก็หลาย หลายสูตรอยู่เหมือนกันนะครับ3พวกนี้ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนาพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดตารางแล้วก็ เลขเด่นชุด2ตัวแล้วก็ฟันหลักร้อยให้นะครับหลักร้อยจะมาคู่หรือคี่นะครับถ้าเป็นคู่ได้2ตัวเดียวครับ แต่ถ้าเป็นคี่จะตกที่1กับ3หน้าที่เขารับไปนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ